On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสเปคคอมนะครับ ในงบประมาณที่ไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้การ์ดจอได้ขาดตลาดไปแล้วนะครับผม ทำให้แบบเออตอนเนี้ยการ์ดจอมือหนึ่งก็แพงมากนะครับ มือสองก็แพงมากเหมือนกัน แต่ว่ามือสองก็จะได้ถูกลงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาขอจัดสเปคคอมมือหนึ่งก่อนนะครับผม ใน เจ ไอ บี นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ผมขอเลือกเป็นตัวที่ถูกที่สุดเลยนะครับ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ เอฟ นะครับผม ราคา สามพันห้าสิบ บาทก็เป็นตัว สี่ คอ แปด เฉดนะครับ อืม คือแบบตอนเนี้ย ไอ สาม ก็แรงมากๆครับ เทียบกับ ไอ เจ็ด เมื่อประมาณ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วได้เลยนะครับ คือแรงมากจริงๆนะครับ แรงกว่าแบบ ซี พี ยู ที่ผมใช้ตอนนี้ที่เป็น Ryzen ห้า นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี อีก ก็สเปคนี้นะครับผม ต่อไป Mainboard นะครับ ก็เลือกตัวที่ถูกที่สุดนั่นแหละครับ คือแบบง่ายๆเลยก็ใส่ RAM Hard Disk เอส เอส ดี อะไรแบบนี้ครับ โอเค ต่อไปนะครับ การ์ดจอก็คือเดี๋ยวเราไปรอข้างไปรอดูข้างนอกดีกว่าครับใน Shopee Lazada แบบเนี้ย ตอนนี้แพงมากเลยนะครับผม ต่อไปไปดูแรมนะครับ แรมก็เอาตัวที่ถูกที่สุดเลยครับ แรมไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ ก็เอา Panther ไปนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้แรมตัวนี้นะครับผม แปดกิกนะครับ ขั้นต่ำก็ แปดกิกนะครับ คือแบบถ้าเอาแนะนำจริงๆอ่ะ ตัดต่อผมแนะนำ สิบหกกิกนะครับ แต่ว่าในงบที่จำกัดจริงๆที่แบบเราน้อยจริงๆเราก็ค่อยไปเพิ่มได้เลยนะครับผม ค่อยไปเพิ่มเอานะครับ เป็น สิบหกกิก ตอนนี้ใส่แปดไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ เอส เอส ดี นะครับ หรือ Hard Disk นะครับผม เป็นตัวเก็บข้อมูลของเรา ทำไมไม่ใช้ เอ็ม ดอท ทู เหรอครับ คือแบบ เอส เอส ดี แบบ คือถ้าแบบเราเปลี่ยนคอมเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย เอส เอส ดี ก็ยังใช้ได้ครับ เป็นตัวสำรองอะไรแบบเนี้ย เราค่อยซื้อ เอ็ม ทู ใส่ทีหลัง ความเร็วในการเปิดการอะไรก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ผมขอเลือกเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ถูกที่สุดนะครับ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก แต่ถ้าแนะนำก็เป็น เอส เอส ดี แล้วก็เป็น Hard Disk อีก หนึ่ง เทราไบต์นะครับ หรือ ห้าร้อย กิกก็ยังดีนะครับ เอาไว้ลงเกมอะไรของเรา โอเคไปต่อนะครับ ต่อไปที่เคสนะครับผม อืม ที่จริงเคสเราเลือกข้างนอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลือกข้างนอกแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไป power supply นะครับผม ก็เอาอันนี้ไปก็ได้นะครับเนี่ย เพราะว่าเป็น ห้าร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทบวก เอ้ย แปดสิบ พัทก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานมาแล้ว กลัวไม่พอไหมคือ ถ้าแบบว่ากลัวไม่พอมันพออยู่แล้วนะครับผม ในงบนี้คือเมื่อก่อนผมใช้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองของ Corsair นะครับ ก็เนี่ยตัวนี้เลยแหละครับ ตอนนั้นผมใช้ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ แล้วก็ ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ก็ พอใช้นะครับ ไม่รู้ว่าเหลือไหมแต่ว่า ก็ใช้งานปกตินะครับ โอเคจอนะครับ จอผมแอบไปดูข้างนอกมาแล้วก็ อืม ราคามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับ ก็ขอเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ ตัวถูกสุดนะครับผม โอเค เราเหลือเคสนะครับ แล้วก็การ์ดจอ แล้วก็พวกเมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็ไมค์นะครับผม โอเค ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับ โอเค ขอไปดูที่ Shopee นะครับ คือผมเล็งไว้อะที่แรก อาร์ เจ็ด สองห้าศูนย์ นะครับ อืม แต่ดูเหมือนแบบจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ นี้ก็ได้นะครับผม นี่ผมเล็งไว้เป็น อาร์ เจ็ด สามห้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเอาไปเล่นเกมได้ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ต้องปรับกากสุดทุกเกมนะครับ แต่ภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ พอได้นะครับ มันอยู่ที่คนนะครับว่าจะรับได้ไหมหรือไม่ได้ ส่วนตัวสำหรับผมนะครับ ก็โอเคนะครับ อ๋อ สินค้าหมดนะครับ เพราะผมเพิ่มไปในรถเข็นแล้วตอนนี้ ส่วนเมาส์ก็ เพิ่มไปแล้วนะครับ นี่เมาส์คีย์บอร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ก็ไม่แพงครับ โอเค เหลือเคสใช่ไหมครับ เคส เคสคอมพิวเตอร์ ถ้าในในงบที่จำกัดก็ เอาราคาไม่แรงแล้วสวยนะครับ อืม เก้าร้อยเหรอ อันนี้ห้าร้อย อันนี้เจ็ดร้อยนะครับ อ่ะ อันนี้ห้าร้อยนะครับ G-View โอเค มันต่างกันตรงไหนอะ ดีไซน์เหรอ อ่ะ เอาอันถูกสุดแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ เพิ่มไปครับผม ต่อไปก็เหลือไมค์นะครับ ไมค์ของผมนี่ เอาแบบของผมเลยแล้วกัน อืม ไมโครโฟนเหรอ ไมค์ นับโวแล้วกันครับ นี่ อืม ของผมใช้ตัวไหนวะ จำไม่ได้อ่ะ นี่นี่นี่ของผมตัวนี้นะครับ เนี่ย แบบเดียวกับผมเป๊ะเลยนะครับผม อ่ะก็ซื้อไปเลยครับ เพิ่มใส่รถเข็นไปเลย อันนี้คือมันคุ้มอยู่นะ ผมคิดว่าแบบจะไม่ได้เสียงออกมาประมาณนี้นะครับ คือโอเคคุ้มอยู่นะครับ ในการเริ่มต้นที่จะทำ YouTube การเริ่มต้นที่จะสตรีมนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วเนาะ สเปคคอมนะครับ มี เดี๋ยวผมขอดูซอฟต์แวร์เครื่องคิดเลขก่อนนะครับ เครื่องคิดเลขของผมได้ติดตั้งอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปไหมว่า โอเค ไม่ได้ติดตั้ง ขอคิดสดๆเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ บาทนะครับ โอเค ไมค์นะครับ สองร้อยสามสิบ บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ นะครับ สักครู่ครับผมบวกไปที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ไมค์บวกที่เคสครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ แล้วก็บวกเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ในอันเดียวกันเลย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็การ์ดจอนะครับ อาร์ เจ็ด สามห้าศูนย์ นะครับผม ตีไป สองพัน เลยครับ คืออันนี้ผมไม่ได้รวมส่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสาม บาทนะครับ ผมพอคิดค่าส่งรวมๆ อ่ะ สามร้อย อ่ะ รวมหมดค่าส่ง สามร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสาม บาทนะครับ ก็ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน มีทอนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถามว่าเล่นเกมลื่นไหมนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้มีคลิปนะครับผม ของช่อง อาร์ โอ พี ซี ครับ คือผมอ่านไม่ออกครับ ประมาณนี้ เขาได้ทำการเทสนะครับ ตัวการ์ดจอ อาร์ เจ็ด สามห้าศูนย์ เดือนมีนาปีนี้นะครับ ผมก็ไม่นานนะครับ เดี๋ยวไปดู จี ที เอ กันเลยนะครับ
Próximo jogo aqui vai ser o nosso G T A cinco, né?
เอฟ พี เอส อยู่ ที่ห้าสิบ
É um joguinho antigo, mas a gente vem fazer teste, que é um jogo bem popular, galera
ครับ เดินออกมาอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ครับ ตอนนี้ ห้าสิบแล้วนะครับ
Vou mostrar aqui pra vocês as configurações que eu utilizei no G T A.
ก็ไปดู ภาพเขาปรับนะครับ
Aqui na questão de resolução a gente tá jogando
เขาปรับ เป็น Full เอช ดี นะครับ
mil e oitenta p, uh, e essa gráfica a gente tá jogando no normal e
คือ จอของเรา ที่เอาไปอ่ะเป็นแค่ เอช ดี ธรรมดานะ ครับ ก็จะได้ลื่นกว่านี้แน่นอน
coisas no alto, tá?
ครับ การเล่นเกม
O joguinho vai sair o seu desempenho. Aqui no caso,
โอเค เน็ตช้านิดนึงนะ ครับ
então dá pra você jogar assim, pessoal.
นี่ เอฟ พี เอส อยู่ที่
Esse aqui tá um F P S
ห้า สิบนะครับ ห้าสิบสาม
cinquenta, F P S não funcionando até que legal.
Provavelmente, se você reduzir a resolução para mais
ห้าสิบนะครับ คือเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผม
K, você vai conseguir encaixar mais F P S aqui no jogo.
ต้องบอกว่า ลื่นอ่ะก็ลื่นเรื่อยๆ
No jogo de passeio, você reduzir F P S
ครับมันก็ไม่หน่วงไม่กระตุกนะครับผม
alta normal.
เพราะว่า ซี พี ยู เราแบบ
Então, dá para vocês se divertirem de boa aqui com o G T A
แรงมาก แล้วนะครับ ไอ สาม ก็แรงแล้ว นะครับสมัย
jogando com a R T X trezentos e cinquenta.
นี้
Lembrando, pessoal, que essa placa aqui ela é A M D
คือ ถ้าเป็นไปได้ก็ อยาก ขาย Ryzen ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
e a configuração que a gente está jogando aqui no momento
นะครับ ไปใช้ไอสามหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เอฟเหมือนกันนะ
é com o Ryzen sete mil setecentos Pro
ครับ ตอนนี้ก็ อื
e a R T X trezentos e cinquenta
ม แต่ตอนนี้สำหรับผมมันก็แพงไปหมดนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพังหาตอนเนี้ย
P X quatro. Eu acho que E o próximo jogo que a gente vai jogar aqui vai ser o B S cinco.
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเกมอื่นนะครับ ก็
Vamos jogar
ใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เซตคอมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน มีทอน ห้าหกร้อยแน่นอนนะครับ อืม ก็สำหรับใครที่อยากเริ่มสตรีมเริ่ม เริ่มต้นอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ